สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟบ้านนาผายนะครับตำบลโนนลังอำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้บั้งที่หนึ่งไผ่สีทองบวกเจตุกสังลุย บั้งที่สองสอราชวงศ์บั้งที่สามสอพรพิมลบั้งที่สี่ทองภักดี บั้งที่ห้าภูมินรินทร์สิงห์ฟังสายชุดใหญ่ บั้งที่ หกบุญพลา บั้งที่เจ็ดสอแท็กเตอร์ บั้งที่แปดตาพันเปอร์เซ็นต์บั้งที่เก้าท้าวผาแดง บั้งที่สิบโชคประเสริฐ บั้งที่สิบเอ็ดโพเจริญ บั้งที่สิบสองนาครตาสุม บั้งที่สิบสามสอสวรรค์สางบั้งที่สิบสี่สามเทพ บั้งที่สิบห้าสอทอเจกบวกสอทออาจ บั้งที่สิบหกเฮียน่องสังลุย บั้งที่สิบเจ็ด เก่งเจริญ บั้งที่สิบแปดสุริโยไทย บั้งที่สิบเก้าโกยคำสีไห บั้งที่ยี่สิบหนองโพทอง บั้งที่ยี่สิบเอ็ดปลาย ฟ้านครดงนะครับผม บั้งที่ยี่สิบสองสตาร์บอยนะครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกอายพายดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ มัดเด็ดลุงหลอดก็มีให้นะครับ สีแดงจึงครึ่งนั่นนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัวบริเกียวคายบังไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชอบก็ตามเห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ